จะโหลดเกม
แล้วแหละเนาะพี่น้อง
แล้วเรียบร้อยบัดเนาะ รถละหกร้อยบาท สิบรถก็หกพันบาท ไถให้น้ำปั๊บให้น้ำ ถ้าว่าบ่ปั๊บ น้องงานบุญทวีใส่เองนี่รถเท่าไหร่ห้าร้อยบ่
ป๊อปเองเนาะ
เมื่อยเนาะปั๊บเองเพื่อสิแล้วบ่เพียงอีก
ป้าตกมันกับโบแน่นนี่ได้กันนะว่าเพลงอันนี้นะเด้เราเหยียบไปเหยียบมาเหยียบไปเหยียบมามันก็
แน่ยังบ่ทันแล้วซ้ำสายน้ำมันแตกว่าซั่นทางนั้นก็เกิดปัญหาพี่น้องเอ้ยเกิดอุบัติเหตุสายน้ำมันแตก
แน่นเองมัน
เพิ่นมาแต่เช้าพุ่นบ่
เลย
ผมทวารนี่ที่ตัวเฮตวานนี่บ่
เมื่อวานนี่กระทงได้แปด
วันนี้ได้แปดรถ
เลย
มื้อนี้เอามาเพิ่มอีกสองรถ
เลย
ก็เลยจบมื้อนี้เนาะ
พี่น้องมาวันนี้ มีรถมาถกดินพี่น้องเลยอยู่ที่ เดินน้องบุญทวี เนาะก่อนอื่นก็ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวกำไพเบิร์ดสุขุสู่คนพี่น้องเลย มื้อนี้ก็พบหน้าพ่อตากับบ่าวกำไพก็อยู่ที่ บ้านน้องบุญทวีพี่น้อง ว่าจะเดินทางขึ้นไปเมืองพระลานไซบุญแหละพี่น้องเลย ก็เลยผ่าน บ้านน้องบุญทวี น้องก็ได้อัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งว่า น้องๆเพิ่น ว่าจังไดพี่น้องเอ้ย เออสบายดีพ่อใหญ่ มาวันนี้ได้ มาวันนี้ได้ดินได้หยังเลยเนาะ
ได้ดินแล้ว
ถมเดินถมสิปุกเฮือนละบัดนี้ฮะ อ๋อโต โดยบ่ได้มาแต่โดนพ่อใหญ่เอ้ยค่าหันค่านี่บ่ได้มา มีแต่ทีมงานมา กินข้าวแล้วบ่พ่อใหญ่มื้อนี้
กินแหละ
โอ้สบายดีน้องไฟฟ้า น้องบุญทวีเด้น้องบุญทวีไปทางไหน
อยู่ในเฮือน
อยู่ในเฮือน โอ้ แม่นแม่นบ่แอน
บอกแอนลงมาแล้ว
แม่น เด้มาน้ำกันเลยท่าเพิ่น
เนี่ย ลูกแกด้วย
เออเพิ่นชวนมาหลายเทื่ออยู่บ่มีเวลามา
แต่ผ้าจือได้มาหลบผมว่าก็บอกแอน
โอ้ จื้อแล้วเนาะ
ผมว่าก็บอกแอนแต่ว่า
หน้าแบบนี้แหละ
แม่นแม่นนั่นเด้บ่แอนมาเลยเด้ บ่แอนมาข้างหลัง ได้คักอีนี้บัดนี้เนาะถมขึ้นสูงคักแล้วบัดนี้ฮะ อ้าวหมุนรอดออกมาแล้วบัดนี้ฮะ มีเคยลึงแน่เนาะไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วพูดเอ้ย น้องไฟฟ้าไปแล้วไปหาบ่แอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า ผู้ที่มานำบ่แอนเพิ่นว่าเพิ่น บ่ฮู้จักชื่อพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง เอาก็สิไปหาน้องบุญทวีเพิ่นก่อนน้องบุญทวีเพิ่นอยู่ ในเฮือน สุดท้ายท้ายสุดแหละ ใช่อ้ายเด้
อ้าวอยู่เรือน
อยู่เฮือนใช่เฮือนน่ะ
นอนอยู่กัน
บ่แม่นเตียงหน้าบ่น่ะ กินข้าวกับหยังน้องไฟฟ้ามื้อนี้
กินข้าวจับ
กับหยัง
กินข้าวเยอะ
ฮะ
เยอะกินข้าวเยอะมะเขือ
กินข้าวกับมะเขือ
อืม
เฮ็ดจะได้กิน
ต้ม
ต้ม
ต้มต้มเจียว
ต้มจำแจวแจวหยัง
เจียว
แจวมักพริกบ่หรือว่าแจวเป็ดแจวไก่
เจียวเลย
ฮะ
เจียวมะเขือ
แจวมักเล่น อ้าวแจวมักเล่นพี่น้องเอ้ย อ้าอยู่กับไผ
เออ
ผู้เดียว
นอนเล่นโทรศัพท์อยู่เอามานอนเมื่อนอนในประตู
แม่นไผ
อ้ายเฮามันหลีโทรศัพท์อยู่คนเดียว
โอ้
แม่ตอนที่ความมาเลยเมื่อนอนในประตู
เมื่อนอนผู้ตู้อยู่บ้านพุ่น เดี๋ยวว่านอนอยู่นี่เป็นหยังคือบ่ คือบ่นอนอยู่นี่
ตัว
ย่านคนเอาจารบีบ่ เพิ่นยาเอาแล้วล่ะว่าจารบีนะ
ยัง
ยังอยู่ ย่านบ่เจ้ากะ
อย่าเลยไหม
อ้าว ก็เห็นเพิ่นมาแล้วก็แล่นปบเลยเนาะ ก็บ่ให้เพิ่นทันแล้วย่านกะ
แต่บ่ทัน
บ่ทัน
แม่
เอา
แล้วเวลา
แล่นบ่ทัน
นี่ไงคน
ไปทางจำเนาะ ก็ถือว่ามีความคืบหน้าหลายได้พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวกับไผก็บ่ได้มาหาทางน้องบุญทวีเพิ่นก็ถือว่าโดนเติบได้ ติดเวียกติดงานพี่น้องเอ้ยติดภารกิจ ก็บ่ได้คอยมามื้อนี้ก็ได้มีโอกาส กายมาทางนี้ผ่านมาทางนี้ ก็เลยได้มาอัปเดตเรื่องราว เพิ่มเติมเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันตื้มว่าสั้นครับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ้านน้องบุญทวี อยู่เพื่อนอยู่บ่หรือว่าจังใดพี่น้อง สบายดี สบายดีคนรอ เฮ็ดหยังน่ะ ฮะ บ่ได้ไปหาอะไรแมงแข้งบ่มื้อนี้ มาปะนี่ เขาเจ้าจะเอาดินมาถมเดินให้น้องบาดนี่ โอ้สิได้เฮือนใหม่บ่นี่
จะมากับใคร
มากับบ่าวแอน จำได้บ่ ฮะ
ได้
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ ได้ยังกิน
ต้องมี
ต้มมี เบิดจะบ่แมงแคงเจ้า
ยัง
ยังอยู่ มันน่ะเอาบ่ได้เนาะ เอาได้อยู่บ่ เอาบ่ได้ เพิ่นยังจะเอามาถมอีกบ่ดินนี่
เพราะชิบหลุดเลย
สิบรถแล้ว เบิดแม่นบ่บัดนี้ เบิดเนาะ ได้สิบรถเลยดีใจอยู่บ่ ฮะ
เลย
ดีใจอยู่
บรีบอกว่าเราจะเอาเงินมาให้เขา
มื้อนี้บ่
เลยแล้วยังบอกว่า
ยันยังบ่ทันได้มาฮอดเพราะว่าไกลเด้ จากบ้านมาบ่แม่นใกล้เด้นี่ สิบรถ บัดยามคืนนี่เมื่อนอนอยู่น้ำบ่เฒ่าคือเก่า
เลย
ญาติคนเอาจาระบีบ่
เลย
ญาติคนเอาจาระบี
รถสุดเลย
ได้คักแล้วบัดนี้เนาะ สูงคูณขึ้นสูง ไก่ไผ่นะ
แล้ว
จักโตไก่นะ
จำมันจะโตอย่าง ไม่เที่ยวเลย
อืม
ก็รุดแบบ แม่งนะ
ผู้พี่น้องเอ้ยทางนั้นก็ รถเพิ่นยังไถ ต้อมเดิน สิบรถที่เพิ่นเอาเนาะ สิบรถ
สิบรถก็หกพันบาท
ฮะ
สิบรถก็หกพันบาท
สิบรถหกพัน
เลย
หกพันบาทพี่น้องเอ้ยทั้งไทยให้เลยเนาะ
เลย
ทั้งไทยทั้งปั๊บให้เลย
รถหกร้อย
รถหนึ่งหกร้อยสิบรถกับหกพันไทยให้น้ำปั๊บให้น้ำ เพิ่นบ่ได้ตืมจากรถบ่
บ่
บ่ได้ตืมเนาะ มีแต่ สิบรถแล้วก็ กับเพิ่นไทยให้นี่ก็พอ ป้าเพิ่งเนี่ยมัน ยังค่อยลงผู้ชิล่มเลย โอ้ได้ยังกันนะ ห้อย โดยสบายดีสบายดี
แอม ห้าเอ็ด
เนี่ย หากะเห็นว่าสัน โดย
ห้าอิสมาจะรุ่นเลย ผู้หาจะเนาะ สิบเก้ามื้อเลยจากมา
สิบเก้ามือมือที่เช้าจะมาเนาะ <laughs> บ้านอ้ายอยู่ไกลเด้บ่ค่อยได้มีเวลามา
เก้า สิบเก้ามื้อจะมา
สิบเก้ามือเด้นับข้างแน่ได้ นับข้างแน่ได้ โดยสบายดีสบายดีโดยสบายดีบ่แอน
สบายดีเด้อบอกไปเด้อ สบายดีกัน
โดย
เป็นอะไรกินฮอดอ้ายบ่
เลย
สิบเก้ามือจังมาแล้ววะ
จักมือแล้วบ่ได้มา
<laughs>
เก้ามื้อเลย
สิบเก้ามือเลย
จื้อดีเนาะ
แม่นติสายผ้าสิบเก้ามือแล้วมันมา
สิบเก้ามื้อ
โดนเติบเนาะ
ข่อยนี่เศร้ามือข่อยเศร้าเอ็ดมือข่อย เศร้าเอ็ดมือจังไดมา
ไปกันกินเด้อมาเด้อขนมมาชื่อมาเด้อ อย่ามาว่ากินผู้เดียว
กินผู้เดียวนี่เป็นวัดโลดยามหนาวยามหัวลมหัวช้ำเนาะ รถละหกร้อยได้นี่ฮะ
ไปใส่ไหมเฮา
ฮัลโหลฮัลโหลไม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าได้
เอาไปใส่ไม้กัน
อ๋อใส่ไม้กูคนมีไม้กูคนยังแต่ข่อยนี่บ่มีไม้นี่ฮะเฮ็ดจังไดจะได้เงินซื้อไม้น้ำหมูนี่
กินข้าว ต้มมี่ ไปต้ม
เอาตบเอง
ต้มเอง ปรุงอยู่ว่าต้มมี่อะไร เอายังได้ใส่
น้ำปลากับ น้ำตาล กับเอง
จะได้ยินหรือบ่เนาะจะได้ยินเสียงรถ
แม่นเสียงรถเสียง ทางบ่จักทางใหญ่ จักรถลุดเนาะรถฟอร์ด
พี่เอามาพี่เอามา
ยังวุ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
แพงเติมหกร้อยเนาะ
ถ้ารถละร้อยจะเข้าบรีรุ่นไหน
ฮัลโหลห้าร้อยแล้วครับคุณรุต ลงร้อยแล้วก็จะรุด
เออ
ชิมรถขึ้นได้หลายเติบเนาะ ลมเลยบ่ต่อนั่นน่ะ
ยัง บ่ฮอด
มอด แสดงว่าคุณรุตกับเพียงอยู่เนาะแนมเบิ่งนี่ก็ได้ เอาพี่น้องเพียงอยู่เพียงอยู่ หนาวเดี๋ยวหนาวสองโต
หนาวขนาดลมขนาด
หนาวเดือนห้านี่พี่น้องเลย
นอนกลางคืนบ่หนาวบ่
ผมเห็นไม่เชื่อหนาวเดือนห้าเป็นหนาวเดือนห้า
เอามามันเย็นนะสาว
ข่อยจะต้มน้ำอาบข่อยมันหนาว
ถ้าบ่
เจ้าบ่ได้ต้มบ่
บ่
หรือว่าบ่อาบเลย
อาบ อาบสามโมง
สามโมงเช้า
สามโมงแรง
สามโมงแรง
ยังพากันนอนอยู่ที่บ่ขมือนี้หรือว่า
เออ
กลับเมือง
มันนอนยังพระ
ฮะ
นอนนำพระ
กลับเมืองนอนอยู่พุ่น
เลย
ย่านบ่เฒ่าย่านผีเมื่อนอนน้ำบ่เฒ่า
ยังมีอยู่บ่คาราเบียเด็กน้อยเดี๋ยวนี้นะหรือว่า
ยังบ่ฮู้
ผมมีแล้ว
เพิ่นจะเอาแล้วติเดี๋ยวนี้เพิ่นเอาแต่ของผู้ใหญ่ติเดี๋ยวนี้เนาะ คนน้อยเพิ่นจะเอาแล้ว
เอามานั่นแหละ
จะหลดเอง
แล้วเลยเนาะพี่น้อง
แล้วเรียบร้อยบัดเนาะ รถละหกร้อยบาทสิบรถก็หกพันบาท ไถให้น้ำปั๊บให้น้ำ ถ้าว่าบ่ปั๊บ น้องงานบุญวิสัยเองนี่รถเท่าไหร่ห้าร้อยบ่
ปั๊บเองเนาะ
เมื่อยเนาะปั๊บเองเพื่อสิแล้วบ่เพียงอีก
ป้าตกมันกับโบแน่นนี่ได้กันนะว่าเพลงอันนี้ครับเนี่ยรถเหยียบไปเหยียบมาเหยียบไปเหยียบมามันก็
แน่ยังบ่ทันได้ซ้ำสายน้ำมันแตกว่าซั่นทางนั้นก็เกิดปัญหาพี่น้องเอ้ยเกิดอุบัติเหตุสายน้ำมันแตก
เพิ่นมาแต่เช้าพุ่นบ่
เลย
ผมทวารนี่ที่ตัวเฮตวานนี่บ่
เมื่อวานนี่กระทงได้แปด
วันนี้ได้แปดรถ
เลย
มื้อนี้เอามาเพิ่มอีกสองรถ
เลย
ก็เลยจบหมดเลยเนาะ
เลย จบไปสิบรถ
แล้วมือใดเพิ่นนะ สิตั้งจักบ่
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้ผมมีแต่ว่ามีโครงการแต่ว่าอ่า ถมดินที่ชื่อ
เลย
อืม อ่าถมดินเนาะพี่น้อง
ปีนี้แล้วเนาะ จะตั้งปีนี้แล้ว
ดีใจอยู่บ่ที่ได้เฮือน
เลย
ดีใจช่ำไหนดีใจหน่อยหรือหรือเรียกว่าดีใจหลาย
หลาย
ดีใจหลาย สิได้เฮือนใหม่ได้บัดนี้ บ่ย่านก็ได้กาดบีบัดนี้ฉันมีประตูใช้ล็อกเรียบร้อยบัดนี้เนาะ
ได้บ่
มันก็เอาคือเก่าแล้ว
ไปเด้อพ่อตู้
อ้าวสบายดีสบายดี
สบายดี
ขายผักบุญทวีกินฮอดเอาบ่ได้เห็นได้หึงว่ะ
เอ้าแม่นความมัน
สิบ สิบเก้ามื้อแล้วเราอ่ะสิบเก้ามื้อจึงมาเราอ่ะนับคักแน่เลย
นับมือบ่ครับ
เนาะเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย
ใครอยู่บ่ฮอดเช้าเนาะ
ยังมือเดียวจึงฮอดเช้า
ยังมือเดียวเนาะ
ก็มาสิบเก้ายังมือเดียว
สิบเก้ามื้อฮอดบ่สิบเก้ามื้อบ่นับบ่ชื่อบ่จัก
เอาไปชื่อยังมื้อนี้ก็วันที่สิบเอ็ดเลย
เออ
ลาวเฮงจื้อ
เราให้จับได้
ยังจื้อเนาะจื้อ
บ่แม่นมาแต่พ้องกับอ้ายตอนนั้นพุ่นบ่ เพิ่งอันนี้ฉันนึกว่าคือว่าขึ้นมาเรื่อยอยู่
บ่มาแต่มือภาครถพุ่นมาภาครถพุ่น
เมื่อมันมือผักหมด
จะพูดเลย
อืม
เออ มือภาครถมือภาครถ
ก็บ่มาเลย
ไปน้ำหลุดน้อย
แล้วก็บ่มาเลย
ไอ้ก็บ่มาเลยทั้งน้องมันกินฮอดไอ้น่าใส่ผ้าเห็นอันค่อยแล่นมาหาเราเมื่อกี้นี่
เออเราจือเลย
มากับไผเพิ่นวะ
เออ
เราจือนะจือ
มากับเบาแอนวะ
เออ
เด้เบาแอนมาพุ่นวะสี่เพิ่น
เราจือผู้นี้เล่าว่าผู้มาก็บอกเอง
จื้อที่ใช่ว่า
เออมาจอดรถอยู่
สิบเก้ามื้อ
อืม
สิบเก้ามื้อพี่น้องเอ้ย
เหนื่อยจะขี่รถมากับเรา
เกือบฮอดซาว
เออมื้อนายขี่รถมานำ
แม่นมือเฮามานำกันซ้อนกันมานี่
อืมก็เลยจื้อเนาะ
วันนี้มากับพวกเอ็น
บ่จ้อยนี่จักมื้อแล้วมาบ่ได้มานี่บ่จ้อย
มือที่สองว่ามาจ้อย
ลืม
เออ
เดือนเป็นเดือนเนาะ
ไปทางไหนขึ้นบ้านชะนูนพุ่นบ่
ที่ไปพูดแล้วมื้อนี้ก็ได้
ไปไปนำบ้านผู้คนพบขบานะบ่
แม่น
มาแล้ว
มาแล้วออกมาแล้ว
บ่าวอันนั้นเขาเช่นว่าว่านี่ว่ามา
อ่า มาแล้วออกมาแล้ว จักเป็นจังไดอัน เห็นคนหลายระยะนะก็ได้
ชื่อจะได้ก่อนเบยบ่
น้องอเบยน้องอเบย
อาเบย
เอาเบย รู้จักว่าเจ้า
ว่าเขาก็เบิ่งในคลิป เบิ่ง เขาให้เบิ่งนี่
เบิ่งใน เบิ่งในคลิปไปประตู
จักเขาก็ลืมเบิ่งในผมก็
เบิ่งในรถบ่
ในผมก็แล้วเบิ่งในโทรศัพท์นี่แหละ
เออ
วันนี้ที่ที่ว่าเพิ่น เพิ่นขึ้นไปนั่งในกรงไม้
อืม
มีคืออาจารย์
นอนอยู่เครือเลยเนาะบ่ย่านตก คันว่านอนหลับแล้วเผลอตกมาหั่น
บ่เลย
เจ็บแล้ว
เจ็บมาว่าได้
คนคนแน่นอนมันมันต้องความหูหอบตัว
คนเอาตัวรอดได้นะนะ
อ่ะสมมุติคือข่อยเนาะข่อยย่านตกข่อยก็เอาเชือกมัดไว้ติ
ลาวบัดบริมัดเนาะ
มัดเวลาสิเจ้าไว้มันก็แก้
เออ
ไผสิไปนอนเบิดคืนนั่น บัดพลิกมันก็ตกแล้วเนาะ โว้ย
นอนเรื่อยนอนเรื่องหลายเถื่อมันกับพลาดได้จากเถื่อเนาะ
โว้ย
ตกมาหันแข้งหักขาหักบัดป้าเจ้าแหงตื้อมีข่อยวะ
เดละมาแหละสาวง
บ่แต่ว่าตอนนี้หา ทางเพิ่นเอาลงมาฝากไว้ในเที่ยงหน้าเขาเจ้าแล้วเราอย่านอนนานแล้ว
อืม
เพราะว่าที่ หาซื้อดินซื้อดอนให้แล้วเดี๋ยวนี้นะ
อ่ะมียังอีก
มีหยังบอกคำพายเหี้ยนะ
ถงไหม
หาซื้อดินซื้อดอนให้แล้วก็ในใจก็อยากได้ให้อยู่นอกหั้นแหละ แต่ว่าอยู่นอกอ่ะมันก็
เอามาเก็บทางแน่
ในทางแดงเนี่ยมันยังไทยเนี่ยนี่ป๊อ
แต่บ้านนาทอง
หลายอันว่า
นาทอง
เขาว่านาทองแล้วบ่อาเบยนะ
นาทอง
บ้านนี้ยังมาอยู่น้ำบ้านชะนูนน้ำบ้านบ้านชะนูนบ่ครับ
เด
แม่
ก็ได้ยินเพิ่นเว้า
แม่แหละ
เพราะว่า
บอก
มันเป็นคน บ่อยากอันนั้นบ่ได้
แม่แหละเขาก็บ่อยากเอาลายนะ
บ่อยากเว้าลายเป็นคนบ่อยาก
เบิกเต็มร้อยไปไหนเนาะ
เออหนึ่งมากก็บ่เต็มร้อยสองมากก็แบบว่า อยากไว้มือหน่อยจังน้อย
โอ
แบบว่าเด็กน้อยมันบ่มีคนสั่งสอนดูแลว่าง่ายนะ
้ ว่าง่ายๆครับบุมี บุมีผู้ใหญ่ คอยบอกคอยสอนเนาะ
แม่นแม่น
มันก็ โดยโดยสบายดี
เป็นอะไร
แล้วแล้วบ่พอตู้บ่นี่
บุญทวีแล้วเลยเด้
สิบรถบ่
บอลี่
สิบโลด
อ๋อ
ยังถามบ่
พอแล้วพอแล้ว เออเอามาสองโหลดเลยจบเลย
สิบรถเนาะ
ถามบอ ยังถามบอลี่พูดได้แบบนี้
อ่าไม่ได้ท่าทางง่ายเพิ่นมาจ่ายเงินบัดนี้เนาะ
มันก็นับ เออมิแต่รอท่าทั้งเงินเขาเบาลี่นะ บอกเพิ่นว่าสิมา
เพิ่นบ่ทันมาฮอด
เพิ่นบ่
มันก็
เพิ่นน่ะ
ทันมาฮอด
ไกลเติบ
ออก
เพิ่นเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้โทรมาบ่
ที่สุดท้ายแน่เพิ่น
บ่พระเออบุญทวี
ยัง
ยัง
สาย
มื้อใดอันเพิ่นตั้งประตูบัดนี้
ยังบ่ฮู้เลย
ยังบ่ทันฮู้มือเนาะ
ยังบ่ฮู้นำเพิ่นแล้ว
คือว่าเพิ่นมัน อ่า บ่มีงบประมาณซื้อหินซื้อทรายบ่เพิ่นเว้านะ
จังหวะแล้ว ยังบ่ฮู้
คือเห็นในคลิปเพิ่นเว้าหั่นเนาะ บางทีมีผู้ใหญ่สมทบเข้ามาได้ซั่นเนาะ
ๆแม่
คือว่าทางอ้ายเพิ่นว่าเงินจ้างสร้างน่ะมีอยู่เพิ่นว่า เมื่อเอามือน่ะเนาะอันเบิ่งคลิปแลเงินน่ะ
บ่ได้หินที่ชื่อหินชื่อชาชื่อเล็ก
ซื้อหินที่ทรายบ่มีเนาะ
เออชื่อเล็ก
คือว่าอ้ายเพิ่นเว้านะ
ถือว่ายังหลายอย่างนะเนาะยังขาดอ่ะ
เล็กนะตะกี้ ตะกี้เพิ่นไล่เข้าประตูเนาะเพิ่นให้ประตูไล่เบิ่งมันถึงเจ้าแปดเซน
อืม
คานเนาะ
เล็กน่ะมันสิบเมตร
เออเช้าแปดเซนแล้วบานนี้นั้น เพิ่นว่าปะประตูบ่ใช่บ่ใช่อันเสาละสี่ก็อย่านะใช้เสาละสอง อ่ะก็ใช้เสาละสองก็สิบสี่เซน ของหักออก เช้าสี่อันเช้าแปดหักออกอันหักออกครึ่งหนึ่งหนึ่งจังหวะ
นี่
มันก็ยังแต่สิบสี่
เขาก็สอดแบบนี้ไง
เพิ่นว่าชีชัยเพิ่นว่าชีชัยนั่นนี่นะธรรมดาคานมันเป็นแน่ๆเนาะหูคานเนาะ บ่เท่าชีเพิ่นว่า แปลว่าเพิ่นว่าบ่ให้ใช้เบิดสี่หู
เพิ่นให้ใช้สามบ่
เพิ่นจะให้ใช้ช่องใช้ตัวนี้กับตัวนี้ระยะปะช่องอัน
มันก็สิแน่นอยู่บ่เนาะเนี่ยนะ
เอาจังหวะ เพิ่นว่ายิ่งใส่
อีใช้งบประมาณบ่
งบเฮานี่แหละ เออ
งบประมาณบ่หลาย
ตามงบเนาะพี่น้องงบประมาณบ่มี
คันว่าสิเฮ็ด
งบประมาณยังบ่หลายเนาะถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากสมทบทุนมา
เออ
ช่วยก็ สามารถสมทบทุนได้พี่น้องเอ้ย
เออ
ก็ยังหลายอย่างอยู่
อันนี้ธรรมดาหู้คานมันต้องไม่สี่หู้
นี่ทานที่นี่
เด็ก
เพิ่นเพิ่นสิใช้เอาแต่ช่อง
เห็นแล้ว
เพิ่นใช้บัญชีบ่
ช่องหู้ เออ ใส่ช่องหู้
เด็กขาด
คันใช้สามนี่ก็ ยังใครอยู่ได้เนาะ
ใส่ชามก็ยังดีกว่าใส่ใส่ช่อง
แม่นเพราะว่ามันจะเป็นมันจะเป็นสามเหลี่ยมเด้มันจะเป็นสามแจ
เรา เอาชามคนก็ใครกว่าช่องคน
แม่น
ความแห้งมัน
ผมแฮง
เออ
มันก็ต้องหลายกว่าสองอยู่แล้ว
เอาแล้วเขาใช้ชีในดีกว่าใช้ชาม
เพราะว่าเป็นคู่เนาะ
เต็มเต็มมาตรฐานเลย
แม่น
<laughs>
เต็ม แบบ
ก็ก็น่าจะใช้ครบมาแล้ว
รูปส่วนเลย
หมอเพิ่นว่างบเฮาเพิ่นบ่หลาย
เด็กไม่ตกยืด
ตามงบ
งบตั้งบ่บ่หลายเนาะ
เออ
ไม่ตกตัด
งบบ่หลายแล้วบัดนี้มันสิใช้เอาช่องว่ะ ช่องก็ช่อง เพิ่นว่ามันสิบ่อยู่บ่บ่เฒ่าอยู่ จักเลยส่วนหลายเขาก็ใช้ชี
มารีเพื่อเรามาหอดประมาณเพนเนาะ เพื่อนกระเพรา
เพิ่นออกมาสายเนาะพี่น้องทางอ้ายเพิ่นออกมาสาย เมื่อเพิ่นแล้วเวียกแล้วงานนั่นแหละ รถกระดุดบ่ทันแล้วตายก่อนเนาะ
ได้สิ
<laughs> ตายกระจูด
สายน้ำมันแตกบ่
อ่า
บ่ได้สิ
เกิดอุบัติเหตุระหว่างรุดดินน้องบุญทวีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาไปพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งพี่น้องเนาะ
น้ำน้ำก็บ่ บ่น้ำก็บ่บ่ใช้โลดเนาะ
น้ำก็เบิดป่านี่
น้ำก็แห้งบาดนี้เอ้า มีแต่ใช้งานเนาะ
ลาบบ่บ่แม่นบ่บ่น้ำ อันบ่ได้เป็นพ่อ
มันใจกัน
ล่าง
น้ำพุ
คันเป็นไปได้ก็ใส่ซีแล้วจึงคักเนาะจึงแน่น
เออ ธรรมดาก็ชี้นั่นแหละ
ถ้าว่ามีเงินเนาะพี่น้องก็ใส่ชีใส่ชีเส้นก็อ่าโอเคอยู่
มันจึงมาตรฐานนะ
แม่ อันนี้ครับบ่มีเงินเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็
แนวนั้นแหละเฮาคันว่า
ประมาณนั้นเนาะ
ก็บ่ว่าหยังเนาะพี่น้องเพราะว่างบประมาณก็งบประมาณทางเพิ่นน่ะนะ
เออ
เฮาก็บ่ได้ว่าหยังเนาะพี่น้องก็ดีใจแล้ว
ก็บ่ได้ว่าแล้ว
เพิ่นช่วยเฮาก็ได้ซำนี้ก็โอ้บุญแหละ
เออ
ทำไรก็เอาเนาะ
บุญแล้ว
อ่าสำหรับเก่าแล้วโอ้เพิ่นหาเงินได้ซำนี้ก็บ่แม่นของง่ายๆเด้อพี่น้อง
เออ
บอกตาเรามา
เพื่อจะซื้อเสาซำนี้ก็ยังยากเลย
บอกตาเรามามือเดียว
เสาก็เสาใหญ่ใส่เหล็กใหญ่อีหลีเนาะนี่เนาะ
เรา
เหล็กสิบตุ้ยบ่ได้น่ะ
สิบ
บางบ่อนก็ใส่เล็กน้อยๆนะ
บางบอนก็ใส่เล็กชิบจอย
งวนจะจ่อยนี่เล็กตุ้ยนี่
แม่นี่เล็กชิบใหญ่
เรือเพิ่นฮักไปใส่แต่ในหัวมันบ่หรือว่าจังไดเด้เนาะ
บอกว่าเพิ่นก็ต้องมัดขึ้นในหลุมพี่แหล้วเนาะ
เห็นว่าไปแทงเอาแต่ในปลายมัน
ว่าที่สิ แทงเอาแต่ละปลายมัน
รู้บอกไปตัดใส่ช่องเม็ดก็บ่ฮู้เลยเนาะ
ไปแทงเอาแต่ในปลายมันบ่
ส่วนลายจะโยกคัน ไปเห็นหมดเพิ่นรอก็รอนั่นน่ะให้บ่เอานั่นนี่ ก็บอก
ก็ประมาณนี้นะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ วันนี้มีอย่างหลายนะพี่น้องไว้แต่เป็นก็มาอัปเดตน้องเพิ่นก่อน จะเดินทางไปหาน้องเบยเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเพราะว่า อ่าภารกิจนั้นก็ยังบ่ทันจบสิ้นเรื่องดินเรื่องดอนของเพิ่นนั่นแหละ ก็ยังวุ่นวายอยู่ว่าจะเจ้าจังใด หลังจากที่อ่าเพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายว่าจะไปซอยนอกก็จะให้อ้อมมัดป่าตะดอนซะว่า อ่าคันซอยแล้วก็ยังอยู่ดอนก็คือเก่าเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง
น้องเอาเบยนะบ่
แม่น้องเบยนี่แหละก็เลยอยากให้เอาออกมา
เอาเบย
อยู่ติดถนนแดงอยู่ข้างนอกเพราะว่าทางเปลี่ยวแฮงเข้าไปจะโจรตีหน้าผากทุบหัวตายเขาหลอกพวกเขาไปซอยเนาะพี่น้อง <laughs> ทางคือทางของนานี่แหละอ้าวโต เปลี่ยวขนาดอีกอย่างก็บ่แม่นเขตเฮา ก็ญาติเนี่ยนะพี่น้องบ่อีกอย่างมันก็อ่า ทางนั้นก็เป็นลาวสูงเนี่ยนะพี่น้องเออคันว่าไปก็จะไม่ว่าจะเพิ่นอีกพี่น้องเนาะ
เราเราเทิง
โอเคแล้วท่านก็ขอจบคลิปก่อนนะพี่น้อง
เราจูง
แม่
คลิปหน้าคลิปหน้าจังพ้อกันเอาสบายดีบ่ทวีสบายดี
โดยสบายด
สบายีดีสบายดี
สบายดี